เราไปเน้นสายเนียนดึงธงกันดีกว่าเนาะปึ๊บโอเคดึงมาก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามอยากหือรือหรือเปล่าอยากลงมาเอ้ยอยากมาว่ะเฮ้ยอยากมาว่ะเห็นว่าชนะ4แล้วเอาใหญ่ ปึ๊บอู้อุ้ยชุบอย่าบอกหลบนะอู้เคาน์เตอร์กูไปแล้วจ้า ไอ้น้องอุ้ยโคตรเท่โคตรเท่ดึงดึงดึงอุ้ยดึงหน้าด้านดึงหน้า skill การดึงหน้าด้านครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วได้เลยนะอู้แต่ว่าเน็ต ping เน็ต ping อุ้ยโอเคเขาเคาน์เตอร์มาแล้วยังไงดึงดึงดึงชึบ โอเค มาเลยไปแล้วจ้า มาทำอะไรกันจ้าอุ้ย ปึ๊บแล้วดึงธงหน้าด้านเลยนะโอ้ไปแล้วจ้าอุ้ย เอาแล้วผมต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะผมอยู่ผม10เปอร์เลยวันนี้พาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมนะและที่ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะผมนะซึ่งตัวเกมก็ได้เปิดตัวตัวละครใหม่มาถึง 2 ตัวในวันเดียวกันนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครในภาควาโนะที่เรียกได้ว่าอดใจสุ่มยากมากเลยนะผมนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัววิดีโอเปิดตัวของตัวละคร 2 ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม ตัวแรกก็เป็นภาควาโนะ
<laughs>
เรียวคุกิว
祭り囃子が楽しげじゃねえか。
เรียวหูโดด ก็ เดียวนะครับ
憎むなよ、これが世界。人間ごときが大自然にはかなわねえ。お前らごときにやられてちゃ俺の立つ瀬がねえんだよ。
ส่วนข้างล่าง ก็คือคิว
俺はモリモリの実の森人間。
ก็ เลย อาจจะเห็นแล้วนะ
<laughs> 止めてみろ。
ก็เป็นนี้
ワンピースバウンティーラッシュ。
โอ้โหเลย onepiecebountyrush นะครับนะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมปุ๊บ มาด้วย ภาควานุเหมือนกันนะครับผมอุ้ยเปิดฉากไว้ซากุระโปรยปลายปุ๊บ
拙者の名は天下無敵の意味を持つ。
ก็คือโมโมโนสุเกะร่างโต
はっふんはっうお
ดาบ
負けぬでござる。
ตอนนี้ก็จะเป็นสายโล่ สายโล่แดง
父上、あなたの背中を追いかけまする。いつの日か光月おでんを超えてみせる。ホロブレス。
รุนแรงเท่าใคร
ワンピースバウンティーラッシュ。
ปุ๊บประมาณนี้เลยครับผมนะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูผมสุ่ม2ตัวละครนี้กันดีกว่านะครับผมนะบางที่เอ้ยผมคิดว่าผมไม่น่าจะเอา ID หลักสุ่มนะครับผมอุ้ยแล้วก็มีเหรียญอีเวนต์ใหม่มานะผมก็คือเหรียญของยามาโตะอ๋อทำไมแท็กน้อยจังวะแท็กน้อยมากเลยแค่2แท็กเองนะครับผมโอเคผมคิดว่าเหรียญนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนว่านี่ครับผมทุกคนก็จะมาลืมรับกันนะผมเพชรลุง100เพชรเลยนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะไม่สุ่ม ID เนาะผมคิดว่า ID นี้ผมจะเอาไว้รอ5ปีดีกว่านะครับผมน่าจะไปสุ่มอีก ID จะดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาในการเปลี่ยน ID สักแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคน โอเคผมนะครับผมเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้วมาอยู่ใน ID รองที่เอ้ย ID รองที่มีแค่389เพชรนะครับผมนะผมคิดว่าไม่งบไม่น่าจะเกินสักประมาณ200หรอกบ้าง200ขอแค่ตัว อย่างละตัวก็พอนะครับผมเอาแค่เวล60ก็พอนะพอให้ได้รีวิวเพราะบางทีผมอาจจะเก็บไว้รอ5ปีนะครับผมนะโอเคปึ๊บ อะไรทำไมแอนิเมชันนานจัง อ๋อ มันเป็นแอนิเมชันเปิดตัวของเมื่อกี้นะครับผม โอเค แล้วก็ไปรับเพชรแจกกันก่อนดีกว่านะครับผม ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันเนาะ ผมก็จะพยายามอัพคลิปนี้ให้เร็วที่สุดนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วแทบจะไม่อัพคลิปเร็วเลย ผมห่างมาประมาณสัก 2-3 วันหลังจากอัดอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาตัดจริงๆนะครับ ถ้าแบบจะลงเลยมันก็น่าเกลียดเกินไปเนาะ แบบผมก็แบบ มันดูยังไงไม่รู้ ผมก็เลย ต้องรอตัดก่อนเนาะ โอเค ปึ๊บ โอเค เอา100เพชร แล้วก็อู้ได้ประมาณ500เพชรเลยแล้วนะสำหรับ ID นี้ โอเค แล้วก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ผมคิดว่าเรียวคุกิวแม่งตัวละคร skill มันเท่ดี โมเดลตัวละครมันไม่ได้เท่หรอก แต่ว่าแบบ skill มันอะเท่มากเลยนะครับผมไอ้เหี้ยผลโคตรโกง โอเค มาดูอัตราการออกกันดีกว่านะครับผม น่าจะประมาณตัวละ 1% ไหม โอเคครับผมตัวละ 1% นะครับผม เยอะกว่า4ดาวทุกตัว แต่เชื่อเลยครับ ออกหลุด rate ตลอดนะครับผม ไม่เคยออกตัวในหน้าตู้เลยนะไอ้น้อง โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันที่ครั้งแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บ 50 เพชร อุ้ยซันจิมาอย่างนี้ ดี โอ้ แต่กล่องกล่องน้ำตาล อุ้ยแต่ภูทองนะผมนะ เอ้ยธงทองปึ๊บ อุ้ย32 GR ฟองสบู่ข้างหลังคือแอนิเมชันครบพร้อมออกปึ๊บ ปักลงมาเป็นบาวแมนสายโล่นะผม ไม่น่าจะใช่ปึ๊บ เป็นชูก้านะครับผม เห็นไหม เชื่อผมยัง ออกนะ แต่แบบออกนอกตู้เนี่ย เห็นไหม ผมว่าแล้วทุกคน ไอ้เชี่ย rate 1% จริงนะ แต่แบบมันออกเกินไปอะ แบบมันออกแบบเชี่ยอะไรเนี่ย ชูก้าตัวเดียวนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รอบที่2กันเลยดีกว่านะครับผม ผมก็ไม่มีทรงไม่มีสวยแล้วกดไปโง่ๆอย่างนี้ ถ้าได้ก็คือดวงล้วนๆนะครับผม อุ้ยซันจิกับบุ๊กมาปุ๊บธง อุ้ยของทองนะครับผมพี่น้อง ปุ๊บธงทองเอ้ย โอ้ฮะ27 ไอ้เหี้ย shot feel ชิบหายเลยดีทุกอย่างไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห กูว่าไม่ดีตรงซันจิมานี่นะผมนะ โอเค เดี๋ยวขอรีดูแป๊บนึง ขอรีดูแป๊บนึง หมด500เพชรนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ปุ๊บ อยากได้เรียวคุกกิวตัวเดียวก็พอ ปุ๊บ ไป ชึบ อุ้ย จินเบมา ลูกเรือ โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะได้4ดาวนะ แต่แบบ4ดาวนอกตู้อะไรประมาณนี้นะครับผม ปุ๊บ แฟรงกี้ ปุ๊บ ลูฟี่ปากมา ปุ๊บ โอ้โจรภูเขา ปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย ปุ๊บ ปากมา โล่ โมโมโนะก็ได้ โมโมโนะสเกะ ปุ๊บ มึงมาไงเนี่ย <laughs> มึงมาไงเนี่ย โคตรจบทุกคน ควีนมาเฉยเลยนะผมนะ เห็นไหม บอกแล้ว 1% มันหลอกให้เราดีใจนะครับผมนะ มันหลอกให้เราดีใจเฉยๆ 1% ปุ๊บ 1% ไอ้เหี้ยตัวที่เหลือ 0.027 แม่งออก ไอ้ที่ตัวเพิ่มเรทไม่ออกเลยไอ้น้อง โอ้ไอ้หลงมา อุ้ยไอ้หลงมา อุ้ยแต่ว่าของปุ๊บทอง ทอง ปุ๊บ 32 มันต้องอย่างนี้ ให้ใจฟูขึ้นมาหน่อย ปุ๊บสรุปออกตัวนอกเรทเหมือนเดิมคุยเลยนะจริงๆ ปุ๊บ ปักปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอุซันเน็กแมนสายวิ่งมาเรียวคุกิวแน่นอนโอ้มันต้องอย่างนี้ดิวะขอสักตัวก็ยังดีงบ200แค่นี้นะครับผมนะผมน่าจะได้รีวิวแค่เรียวคุกิวแล้วถ้าใจดีก็ออกโมโนเอ้ยออกโมโมออกมาให้ก็ได้นะครับผมจะได้รีวิว2ตัวพร้อมกัน ขวย <laughs> ออกมาทำไมเนี่ยออกมาทำไม โคตรแย่คือแบบตัวมันผมยังไม่รู้เลยว่าซ้ำว่าตัวมันอยู่ในเกมด้วยเนี่ย เอ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้เรียวคุกิวมานะครับผมตัวละครมันน่าสนใจมากเลยนะสำหรับตัวละครสายวิ่งอย่างเรียวคุกิวตัวนี้เนาะโอเคงบผมว่าเราควรจะหยุดอยู่แค่นี้ดีกว่านะครับผมนะคอนเทนต์เรายังต้องเดินต่อไปเนาะสายโล่ผมคิดว่ามีตัวดีกว่าโมโมเป็นร้อยนะครับผมนะไม่ต้องมาสุ่มมันก็ได้นะครับผมแต่ว่าตัวที่น่าสนใจสำหรับผมนะจริงๆคือเรียวคุกิวนะผมแล้วก็ไม่ได้อ่าน skill อะไรคร่าวๆมาก่อนหน้านี้ด้วยเนาะเห็นว่าตัวละครมันเท่ก็เลยอวยไปเฉยนะครับผมโอเคมาไปดูกันที่ตัวละครอย่างเรียวคุกิวเป็นสายวิ่งสีเขียวตัวนี้เลยนะไอ้น้องปุ๊บ skill ที่1นะผมนะอะไรเนี่ยขออ่านชื่อ skill หน่อยเนาะ ไม่มีวันต่อกรกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ได้หรอกน่า โอ้แค่มึงคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยมึงตั้งชื่อยาวขนาดนั้นเลยเหรอผมขอเรียกว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วกันนะผมนะแม่งมันเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่จริงนะแต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นดอกไม้นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเสียบให้ซะเลยเอ้ยหน้านี้แบบมันน่าอุ้ยถ้าจริงๆไหมถ้าแบบว่ามันทำแอนิเมชันแบบว่าให้เราโดดลงไปปุ๊บแล้วเสียบตึงศัตรูไว้แล้วดูดเลือดอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยกลายเป็น EX ได้เลยนะโอเคผมนะมาดูกันที่ skill กันดีก่อนดีกว่าเนาะ skill ที่1จะเป็นการปึ๊บอ่านพอคร่าวๆให้เข้าใจได้ไหมเนาะ ปึ๊บ เอ้ยงั้นเดี๋ยวผมขออ่านสรุปสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงดีกว่านะครับผมว่าโอเคงั้นตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าโอเคผมก็พอไปสรุปคร่าวๆมาแล้วแต่ว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะสำหรับ skill คอปเตอร์ไม้ไผ่จะเป็นการบินไปธงศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะใกล้ที่สุดของเราก็คือเหมือนไอตัวสามเขานะผมในที่ตัวกากๆนั่นแหละโอเคไอตัวสามเขานะผมซึ่งถ้ามันมีอะไรกีดขวางอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่สามารถบินขึ้นไปได้นะครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูในแบบ ระยะกว้างมากเลยนะผมนะพลังโจมตีลดด้วยนะผมถ้าขึ้นเป็นเวล5เนาะลด 20% เลยนะครับผมนะและถ้ามันขาดหายตกท่องตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเค skill ที่2ก็จะเป็นการสร้าง damage โง่ๆเลยนะครับผมก็คือการ วางมือบนพื้นปุ๊บแล้วก็ปล่อยรากไม้เอาไปแทงนะครับผม เลเวล5จะเป็นการลดพลังป้องกันด้วยนะครับผม 20% เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของตัวละครกันดีกว่านะครับผมโอเคผมสามารถชิงสมบัติได้โดยไม่สนศัตรูเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% ขึ้นไปนะผมแต่ว่าเราก็ต้องพลังชีวิตมากกว่า 70 ขึ้นไปด้วยเนาะแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะยากนะเพราะถ้าในวงไฟจริงถ้าแบบมีศัตรูยืนอยู่จริงก็น่าจะโดนตบยับเหมือนกันนะผมนะโอเคแม้จะได้รับความเสียหายจนโดน KO จากศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิต จนถึง 50% และไม่มึนงง และล้มลงเมื่อตัวเองชิงสมบัติ อ๋อคล้ายๆว่าถ้าเราชิงสมบัติอยู่แต่ว่าถ้าเราโดนฆ่าตอนเราชิงสมบัติเราก็จะไม่ตายนะผมอารมณ์ประมาณนี้ปะ หรือว่าผมสรุปอันไหนผิดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าแล้วอาจจะอธิบายผิดไปด้วยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะอมนะสามารถติเตือนกันได้เนาะโอเคฟื้นฟูพลังชีวิต 20% เมื่อทำให้ศัตรูล้มลงเฮ้ย จริงอ่ะไอ้นี่เฟี้ยวเลยนะคือแบบโอ้เด้งเลือดเรื่อยๆเลยนะถ้าแบบแค่ล้มลงนะไม่ใช่ซัดปิวก็คือทำให้ศัตรูแบบสมมติเราตีครบ3ครั้งศัตรูก็จะล้มลงอย่างนี้เราก็ได้เลือด20เลยเหรออู้เด้งเลือดง่ายไปหรือเปล่าผมนะโอเคเพิ่มเวลา cooldown ของ skill 1ของตัวเอง ฮะเพิ่มเวลา cooldown skill 1ของตัวเอง 50% และความเร็วจะเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 10 วิไม่แสดงผลซ้ำเมื่อออกโจมตีอีกครั้ง ยังไงอ่ะก็คือ cooldown skill 1เราจะนานขึ้นเหรอใช่นะผมนะถ้าให้ผมอ่านแล้วผมสรุปเองนะก็คือ cooldown skill 1เราจะนานขึ้นอีก 50% แต่ว่าความเร็วเราจะเพิ่มขึ้น 30 เลยเนาะโอคือถ้าแบบว่าออกแบบเขาเรียกอะไรเพิ่งเกิดมาก็คือพุ่งเลยนะผมนะพุ่งไปดึงธงเลยก็ได้นะครับผมโอเคความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% และความเสียหายที่ได้รับลดลง 30อุ้ยขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมนะพลัง ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับฟื้นฟูพลังชีวิต 30% เมื่อโดนศัตรูซัดปิวอุ้ยไอตัวนี้มันเด้งเลือดเก่งนะผมนะเฮ้ยถ้าปลดล็อก5ดาวความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนะผมนะโอเคสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูเมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิต 30% และย่น cooldown ของ skill 1 20% เมื่อชิงสมบัติได้นะเอ้ยอันนี้ดีอยู่นะแต่ว่า เราไม่มีปัญญาคงไม่มีปัญญาถึง5ดาวแล้วครับผมนะดูจากการสุ่มเมื่อกี้200เพชร ออกตัวเดียวนะครับผมผมว่าเราไม่ควรเอาชีวิตของเราไปเสี่ยงกับตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยว ของอัพบูทก็ไม่มีด้วยนะครับผมนะ ID จนๆนี่เองไงน้องโอเค ผมปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น One Piece Bounty Rush เท่าไหร่นะช่วงนี้ผมติด Black Clover Mobile เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเค มาอัพน่าจะได้บูทเกต โอ้ยเป็นตัวละครใหม่ที่น่าสงสารมากเลยนะสำหรับ ID โอ้ยอย่าบอกเวลก็ไม่ถึงนะเฮ้ย มันก็จะกากเกิน แป๊บนึงเวลยังไม่ถึง60เลยอัพ skill ได้อุ้ยอย่างนั้นก็อัพ skill สุดได้เอา skill ไหนสุดก่อนดีวะทุกคนเอา1หรือ2ดีเพราะเอา1ไปก็ดีแล้วเพราะว่า2มันแค่ทำ damage อย่าบอกนะว่า อัพ skill 2ไม่ได้เลย ไอ้เหี้ย ID กูมันจะจนไปไหนเนี่ยอุ้ยแล้วไอ้นี้เป็น ID นี้เป็นแบบเหมือน ID ลืมผมอะผมแทบไม่ได้เล่นมาเลยนะผมยกเว้นเก็บเพชรไว้รอทำคอนเทนต์สุ่มอะไรประมาณนี้เนาะโอเคผมก็คงจะสุดได้แค่นี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะซึ่ง rank ก็อาจจะไม่ได้สูงมากโอ้ยเฮีย rank S ลบเลยวะโอเคแต่ผมว่าน่าจะไหวนะ กูว่าโดนด่านะครับผมว่าน่าจะโดนทีมด่ามันเอ้ยลืมใส่เหรียญนะครับผมโอเคก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะขอโทษขออภัยเราที่เราได้เจอกันวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะโอเคเหรียญที่ผมจะใส่ก็จะเป็นปึ๊บ เหรียญใครดีวะ ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง โอเคใส่เป็นเหรียญ รอแล้วก็โดฟาก็ได้นะครับผมเอาเป็นเซตเหรียญดึงธงไว้เนาะโอเคใส่รอไปอุ้ยไม่มีใครใส่ซะด้วยสวยแล้วเหรียญโดฟาผมอยู่ไหนนะเอ้า เหรียญโดฟาหายนะครับผม โอ้ยโดเฮียเหรียญโดฟากูยังจนเลยเฮ้ยไอดีจนจนนี่เองไงน้องโอเคปึ๊บโอเคเอาแท็กประมาณนี้ก็โวเนาะโอเคผมก็จะเป็นเซตเหรียญเลดโรซ่าเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่ไม่สุดอะไรเลยแล้วแม้กระทั่งแบบนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมโอเคผมเสียงมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมทำให้เราได้รู้แล้วว่าการศึกษาตัวละครมาก่อนจะทำคลิปเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ขอโทษก่อนไปทุกคนจริงๆนะผมซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะ <laughs> ก็ต้องขอโทษจริงๆนะโอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันดีกว่า ปึ๊บ ฝั่งนู้นมีสีฟ้าแค่ตัวเดียวเองเมื่อกี้เห็นเหมือน อุนติใช่เปล่า น่าจะเป็นอุนตินะผมอุ้ย เสียงแหบ อ่ะโอเคผมฝั่งตรงข้ามก็มีรอด้วยน่าจะปั้นเม็ดไม่ใช่ปั้นเม็ดปั้นเหรียญสีแล้วนะนี่มา VRV เฉยเลย <laughs> เดี๋ยวกูปั้นเรียวคุกิวเม็ดส้มไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเห็นของกูเวล60นี้เดี๋ยวกูปั้นเม็ดส้มไอ้น้องอุ้ย cooldown skill หนึ่งเอ้ยก็ไวอยู่นะก็ไม่ได้ช้าอะไรนะครับผมโอเคเราไม่ไปตรงกลางดีกว่าเดี๋ยวโดนเป่าเดี๋ยวโดนไคโดเป่าทีเดียวหายนะครับผมเราไปเน้นสายเนียนดึงธงกันดีกว่าเนาะปึ๊บโอเคดึงมาก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามอยากหือรือหรือเปล่าอยากลงมาเอ้ยอยากมาว่ะเฮ้ยอยากมาว่ะเห็นว่าชนะสี่แล้วเอาใหญ่ไง ปึ๊บอู้อุ้ยชุบอย่าบอกหลบได้อู้เคาน์เตอร์กูไปแล้วจ้า ไอ้น้องอุ้ยอุ้ยโคตรเท่โคตรเท่ดึงดึงดึงอุ้ยดึงหน้าด้านดึงหน้า skill การดึงหน้าด้านครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วได้เลยนะอู้แต่ว่าเน็ต ping เน็ต ping อุ้ยโอเคเขาเคาน์เตอร์มาแล้วยังไง ปึ๊บอ้าว เชี่ยกูแข็งเป๊กเลยน้องอู้อย่ามาโอ้ ยโรเจอร์เดินมาตีทีเดียวตายนะผมนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอคาถาไม้ฮาชิรามะกูไอ้น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็เนียนดึงธงได้อยู่เนาะแต่ว่าถ้ารับแต่ว่าเอาจริงๆก็รับ damage ไม่ไหวนะครับผมโอเคมา อุ้ยด้วยเสียดายไอตอนที่เราโดดลงแม่งไม่มีคนอยู่นะโอเคมาดิใครข้างบนวะ อุ้ยเออโอ้เน็ต ping เน็ต ping โอเค เอารอหนีเฉยเลยกำลังจะทดลองคาถาไม้ไอ้น้อง พี่เซนจูฮาชิรามะไอ้น้อง เอ้ยมันชื่อฮาชิรามะป่ะเออฮาชิรามะแหละ <laughs> โอเคดึงธงแล้วอุ้ยไคโดโดดอุ้ยแล้วไงปึ๊บเอาไคโดเรานี่หว่าตกใจขอโทษเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยใครไอ้น้อง คาถาไม้ ตุชโอ้โหไอ้เคมีเอฟเฟกต์ซะด้วยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้องอุ้ยสวยเด้งเลือดด้วยเอาแล้วไงไอ้น้องแล้วไงอู้แต่ว่า damage โคตรเบาไอ้เหี้ยนี่แหละครับการปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นปึ๊บแต่ว่ายังไงไอ้น้อง damage เบาแต่ step พี่ถึงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ถึงละ step เริ่มจางหายโอเค knockback knockback ก็ได้เลือด knockback ก็ได้อุ้ย ปึ๊บ ชิบหายแล้วไปโอ้ กำลังจะบินชิ่งหนีนะครับผมทุกคนอุ้ยแต่ตัวละครมันสู้ใครไม่ไหวจริงว่ะผมต้องไม่ใช่สู้ใครไม่ไหวผมเนี่ยควรไปหาของมาอัพตัวละครนะผมนะฮะ <laughs> เน็ตมี1ขีดแบตมี17โคตรโคตรแย่ เอ้า ฮะ ฮะ ชนะแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แย่ทุกคนเราก็มีบทบาทในการกันธงแล้วก็การดึงธงเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมเล่นไปโอเคเอานะ แต่ได้ที่โหลแล้วดึงไปสำหรับตานี้ก็ดึงไป3ธงนะผม ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลยเกศสมบัติก็ไม่ได้ชาร์จนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาที่2กันดีกว่านะครับผมโอเคมากับสำหรับตาที่2กันดีกว่าก็เป็นเกาะวาโนะนะครับผม โอเคมาต้องอย่างนี้ดิวะ <coughs> โอเคตัวเอา ฮะ ยังไม่ดูตัวละครเลยอ่ะ โอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูตัวละครเน็ตแบบไม่ไหวจริงแบบว่าให้เห็นแค่3วิพอที่เหลือไปแล้วนะครับผมนะโอเคตัวละครฝั่งสีฟ้าของฝั่งตรงข้ามก็จะมีคิลเลอร์แล้วก็รอนะครับผมน่าจะได้อยู่เนาะ ได้ตายอ่ะ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะได้อยู่ได้ตายนะครับผมโอเคมาผมคิดว่าเราน่าจะรีบพุ่งไปธงกลางแล้วน่าจะไปไวกว่าหล่อนะผมเพราะเราก็มี passive ในการวิ่งเร็วเนาะ 30% ในการออกตัวเฮ้ยมันต้องอีกครั้งอ๋อเราต้องตายก่อนนะครับผมแล้วแบบ การเปลี่ยนตัวลงมามันค่อยจะเร็วขึ้นเนาะสำหรับการเปิดต้นเกมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผม โอเค บางที skill แต่ละ skill ของ onepiecebountyrush ก็ค่อนข้างอธิบายยากนะผมถ้าไม่เคยเล่นตัวละครมาก่อนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยกับทุกคนด้วยตอนช่วงอธิบาย skill ของตัวละครนะครับผมมา แต่ว่าตอนนี้เน็ตผมมัน ไม่มาเหรอหรือว่าคนอื่น ผมกดได้ไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเน็ตผมแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยกูกดไปประมาณวิหนึ่งเพิ่งออกนะผมนะมาดิ ผมว่าน่าจะ enjoy แล้วตานี้ปุ๊บ โอ้น่าจะเป็นเพราะผมคนเดียวเลยนะบางทีเพื่อเขาอาจจะดึงธงไปแบบครึ่งเกมแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ฮะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะสงสัยต้องเปลี่ยนเน็ตหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตาสุดท้ายน่าจะต้องลองเปลี่ยนเน็ตดูนะครับผมอ้าวแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เห็น ping อ้าวแปลว่าอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ สรุปกูนี่แหละ <laughs> ปึ๊บโอเคคิลเลอร์มาปึ๊บพุ่งแน่นอนเฮ้ยเดินเฮ้ยเดินดิโอ้โหตัวละครไม่เดินนะผมเมื่อกี้โคตรโคตรแย่โอเคปั๊บดึงดึงดึงชึบ โอเค มาเลยไปแล้วจ้า มาทำอะไรกันจ้าอุ้ย ปึ๊บแล้วดึงธงหน้าด้านๆเลยนะโอ้ไปแล้วจ้าอุ้ย เกือบตายเกือบตายโรเจอร์หรือเปล่าโรเจอร์หรือเปล่าไม่เล่นด้วยแล้วนะแบบเนี้ยไม่เล่นด้วยแล้วนะ ไปแล้วจ้าใครเอ่ยปึ๊บคาถาไม้ตู โคตรเบาไอ้น้องโคตรเบา เอ้าเชียโรเจอร์แตกแล้วนะไปชาร์จธงช่วยบิ๊กมัมว้ายไม่ช่วยแล้วจ้าไม่ช่วยแล้วจ้า คิดดีคิดใหม่ไอ้น้องปึ๊บปึ๊บ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ป้าช่วยอยู่ แต่จังหวะนี้โอ้ใครกันธงตรงนั้นวะ ไปแล้วจ้า ปึ๊บใครอยู่เอ่ยอุ้ยโดน knockback ไปโดน knockback เอ้ยโดนซัดปิวไป ปึ๊บดึงอู้ยอะไรไอ้น้องอะไร อะไรปึ๊บอะไรอะไรอู้อุ้ยพี่มันออกมาอุ้ยพี่มันมาไอ้น้อง พี่มาแล้วยังไงไอ้น้องอุ้ยไอ้เหี้ย skill กูเข้าเขาไหมเนี่ยตีเขาเข้าไหมเนี่ย ชิบหายชิบหาย นี่ขนาด boost ติดนั้นเนี่ยโอ้แต่ว่าเขาตัวละครเวล100นะผมเราเวล48ไอ้เหี้ยโคตรแย่โอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าเอ้ยรอบนี้เราจะวิ่งเร็วนะเพราะว่าเราตายเกิดมาแล้วเนาะเฮ้ยขนาดตัวละครเวล48ก็ยังพอเล่นได้ทุกคนผมว่ามันเล่นใน rank ได้สบายเลยนะสำหรับตัวเรียวคุกิวเนาะ แต่ก็อาจจะไม่สู้ EX หลายๆตัวแต่ผมว่าน่าจะเล่นได้นะ ไม่แย่นะสำหรับตัวละครนี้ผมให้คำว่าไม่แย่เลยขนาดผมเวล48ก็ยังพอต่อกรไหวเนาะโอเค แล้วอนาล็อกกูหลอนที่อะไรเนี่ย iPad เครื่องละ20,000มึงทำได้แค่นี้เหรอวะอุ้ยอู้ เชี่ยอะไรเนี่ยปึ๊บไปแล้วจ้า เอออย่ามาไปแล้วจ้าไอ้น้องไปแล้วจ้าไอ้น้องเอ้ยมันเนี่ยว้าไม่เนียนละโอ้ โดนชิลิวผ่าสายฝนตายนะไอ้น้อง ชิลิวแห่งสายฝน อุ้ยแต่ว่าธงเราก็ยังนำอยู่เหมือนเดิมนะผมแต่ผมว่าบิ๊กมัมตายเนี่ยไม่น่าจะนำละน่าจะโดนพลิกกลับแล้วนะครับแล้วตัวเราก็พลิกเกมได้เหมือนกันทำไมเล่นไป ถ้าเราแบบเลือดเยอะเราก็แบบพลิกได้ง่ายๆเลยอ่ะเอ้าอย่างนี้ก็สวยดิ กระถาไม้ตูมลากไม้สู่วิญญาณเลยน้องอุ๊ยอ้าวมีคนเอาไปแล้วโอเค แล้วก็รอ skill หนึ่งแล้ว skill หนึ่งเราพลิกเกมได้เลยนะเฮ้ยมาทำเป็นเล่นไปทุกคน25วิผมว่าน่าจะชิว ชิวจริงแล้วเพื่อนแบกจริงหาเวล48 เฮ้ยเจ๋งว่ะ ตัวละครมันเจ๋งปึ๊บ โอเครอตรงนู้นไม่ไปดีกว่าวะอยากบินไปดึงธงนู้นอยู่นะแต่ว่าน่าจะเสี่ยงไป แต่รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังคงขอลองปุ๊บดึงเลยดึงเลย3 2 1ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับผมเอ้ย โอเคสำหรับตานี้ก็ชนะไปอีกเช่นเคยเลยนะครับผมเอ้ยต้องมาดูกันว่าตาสุดท้ายเนี่ยเวล48อย่างเรายังจะหวัง MVP ได้อยู่ไหมนะครับผมโอเค แต่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะ rank S ลบก็ยังพอเล่นได้นะผมอุ้ยชิงธงไป4นะอุ้ยเราชิงธงแทบทั้งหมดเลยนะทุกคนขาดแค่2ธงที่นิกะไปดึงนะครับ โอ้ชนะ6ตาติดมาตาที่7ต้องมาแล้วนะครับผมสำหรับตาสุดท้ายนี้เนาะโอเคไปดูตาที่7กันเลยดีกว่านะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ตาที่7ตาที่3ไอ้เชื่อไปหลงตาที่7เฉยเลยโอเคไปดูตาสุดท้ายดีกว่าโอเคเสียงระฆังดังมาอย่างนี้ก็เป็น stage Water Seven นะครับผมเฮ้ยด่านนี้ก็พอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยตัวไอ้โดมตรงกลางเนี่ยมันน่าจะบังเราหรือเปล่า น่าจะใช่นะผมนะตอนนี้ผมไม่หวังว่าชนะสีใครแล้วนะครับผมนะขนาดกูชนะสีเขากูยังตีเขาไม่เข้าเลยเมื่อกี้ เฮ้ยตัวละครมันเพิ่งเวล48อะ รอก่อนเห็นไหมผมว่าตัวละครมันเก่งแต่ว่า เน็ตอะไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละเน็ตศูนย์เนี่ยไม่ใช่ละ มันศูนย์ไปนานแล้วนะโอเคมา ปึ๊บพลังรวมปาร์ตี้ 16,000 นะครับผมไอ้เหี้ยโคตรตัวถ่วงของทีมเลยโอเคมา ปึ๊บ โหฝั่งตรงข้ามเขาดูเอาจริงกันจังเลยวะเอ้ยฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเวลสักประมาณ80กันนะครับผมเพราะว่าเหรียญเขายังไม่ครบเนาะ แต่เขาคงไม่รู้หรอกมั้งว่าเราเวล48เขาคงจะไม่อ่อยให้หรอกมั้ง มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็ผมว่ามันก็ดีนะสำหรับตัวละครนี้ก็คือเลือดเยอะกว่า 70% ก็คือบินไปพลิกเกมได้เลยนะครับผมแต่ว่า มันก็บางอยู่ดีอะไม่ใช่บางดิตัวละครผมมันเวลน้อยอะทีม sup ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย เออว่าลืมดูทีม sup ผมไปเอาใส่ทีม sup สีอะไรมาวะ โอ้โคตรแย่เลยโอเค ปึ๊บปึ๊บเราก็รอบินก็ได้นะผมนะ เฮ้ยอยากลองบินไปธงนู่นอะ โอ้ถ้าธงใกล้ๆที่สุดของเราก็จะเป็นธงกลางนี้นะครับผมว่าอย่าเพิ่งบินไปดีกว่าเนาะเฮ้ยใครบินไปวะ เฮ้ยไอ้น้อง เฮ้ยไม่ใช่ละกระถาไม้ตูม500กว่าดึงปึ๊บปึ๊บเอาอ๋อมันล้มนะครับผมแอนิเมชันนี่ครับวันพีชวันที่รัฐก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ไอ้น้องไม่เล่นด้วยโอ้ ชิบหายเลยช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อยพี่ อุ้ยไม่ตายไม่ตายโซโลอยู่ไหนอุ้ยโซโลโอเคโซโลเจออุตะมันต้องอย่างนี้วะโอเค โอเคเขาเล่นตรงนี้เรียบร้อยเราก็มาเคมดึงธงเขากันดีกว่านะครับผม ปึ๊บ โอเคโอ้โดนไคโดตัดเลือดนะครับผมโอ้ไม่สนุกเลยอย่างนี้ปึ๊บใครเอ่ย ปึ๊บโอ้ยนึกว่าได้ perfect dodge นะเมื่อกี้โอเคโซโลก็ได้ธงหน้าบ้านเราไปนะครับผม มา ไอโซโลเราก็ไปดึงธงกลางนะปึ๊บ แต่ว่าเราจะได้บินไปพลิกเกมของเขาบ้างไหมเนี่ย เอ้ยแต่สำหรับตัวละครอย่างโมโมะมันดีนะทุกคนในเป็นสายโลที่ดีอยู่นะเพราะว่ามันบินมันมี skill บินเหมือนกันกับ ตัวนี้เลยนะผมแต่ว่าจะเป็นการบินไปธงที่ไกลที่สุดนะผมที่เป็นธงสมบัติของเราเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือกันธงไกลได้โคตรไกลเลยนะครับผมคล้ายๆไคโดแต่ว่าไคโดมันจะกันได้ทุกธงไงแต่อันนี้ก็คือกันได้แค่ธงเดียวเนาะโอเค เราบินไปธงอื่นกันดีกว่าโอเคธงกลางโดนยึดโอ้ไอ้นี่อีกแล้ว เจนั่งบ่อยเหลือเกินเนาะโอเคกูบินเลย ปังออกไปไอ้น้องอุ้ยมันรู้ทันไง แล้วรู้ทันโอ้ชิบหายแล้วติดบูทแต่ว่า โดนตัดเลือดไอ้น้องไม่อยู่แล้วจ้า อยู่แล้วจ้า ปั๊บคาถาไม้ตูมนี่คาถาไม้ไอ้น้อง พี่เซนจูปึ๊บ เฮ้ยโอเคปึ๊บ ไปไหนต่อเอ่ยอ๋อชิบหายธงหน้าบ้านเราโดนดึงไอ้นั่นอีกแล้วมึงอีกแล้ว นี่ยังเป็นมึงอีกแล้ว โอเคเขาให้เขานัวๆกันไปแล้วเราจะไปเนียนดึงธงหน้าบ้านเขากันนะครับผมโอเค โอ้ยมันยังไม่เลิกนัวกันอีกเหรอ โอเคจังหวะนี้แหละอุ้ยโอ้เยอะแล้วกูบินมาตอนโซโลเกิดเชี่ยเห็นถึงความตายกูว่าแล้วบินมั่วน้อง เมื่อกี้โคตรมั่วเลยคนเห็นโซโลเกิดนะแบบแต่ว่ามันเกิดมาตอนที่ผมบินไปแล้วพอดีอ่ะโคตรแย่โอเค อุ้ย10 วิ15 วิชิบหายแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบเกิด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 เพื่อนกันได้เปล่าเพื่อนกันได้เปล่าโอ้ย อุ้ย7 6 5ความหวังคือเพื่อนกันได้ปึ๊บไม่น่าทันไม่น่าทันทุกคนน่าจะแพ้สำหรับตานี้โอ้แพ้จริงๆด้วยนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษขอไปเพื่อนในทีมด้วยนะครับผมปึ๊บสำหรับตาสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับผมโอเคเป็นไงผมสำหรับตัวละครอย่างเรียวคุกิวตัวนี้นะผมทุกคนชอบกันไหมผมนะสำหรับส่วนตัวแล้วผมชอบนะมันเป็นตัวละครที่ดึงธงง่ายอยู่เหมือนกันนะไม่ได้แย่เลยจริงๆคือแบบถ้าเลือดเรามากกว่า70ก็คือสมมติเราเกิดมาปุ๊บรออีกสักพักหนึ่งได้บินไปพลิกเกมได้เลยนะ เฮ้ยเจ๋งนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับผมก็ให้สักประมาณ8เต็ม10เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ทุกคนชอบกันไหมผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย